เอาคนงานผู้นี้ก็มาเก็บซาแต่ไม่ยาย พูดไม่ยายเก็บเอาสั่นละเออ มันสมคาแล้วมันเป็นยาน้ำก้นข่อยต่อยต่อยยกข่อยจ้างมาเก็บก็ได้ ไปมาหลินงูกินหางยาน้ำก้นกันรวยไล่รวยไล่อยู่จ้างมาเก็บบักทันอะไรกลมไปซ่องไปพี่น้อง เอา ใช่ล่ะ มาเด้อผู้ใดอยากเป็นลูกจ้างเก็บบักทันนั่นโอกาสหน้ากระทักเข้ามาได้กันล่ะจ้าจ้าง บ่จ้างมาเก็บไฟก็ได้เมื่อได้ที่เก็บเนาะพ่อใหญ่ว่าอย่าไปเก็บน้ำเจ้าเฮ้ยไปตะมวนเนี่ยว่าแต่กับกระสมัครมาได้เด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อัปเดตแบตเตอรี่อยู่
ห่วยคือว่ามันพอพอมาโดนเลย อ๋อนี่เดี๋ยวมันก็ยังอาหารกัน
ส่งหา
จำไว้นะฮะ เอ้ย
อ๋อคันจ้งสามต้นมันก็สิแห้งหลายกว่าเก่า
อืม เก็บไปได้เก็บเก็บไปแล้วบ่
เก็บแล้วเก็บแล้ว เดี๋ยวแม่โลหลานโลนึง เนี่ย เค้กก็จักสองโลซะแปดสิบบาท แล้วก็ให้เมียพัดโลนึง เดี๋ยวเราก็สิไปตั้งหน้าร้าน
มีผัดตีเบาบ่ถามแล้วเนี่ยเด้อ
เวลาพัดสีเวลา สองคน ใครเขาคนเขาเขาเริ่มมาคอมเมนต์ล่ะ
ว่า
หลายก็หนูอีก ยูทูบ ช่อง
ห่วย บ่ธรรมดาเลยเนาะ จังน้อยพอก็เป็นยูทูบเบอร์ไปใส่เขามาขอลายเซ็นตอนนี้โอ้ย คือวางซานพี่น้องเอ้ย บอกโจมไม่ทันฟังไปทันละความฝันยังอีกไกลดอก ความฝันยังอีกไกลแล้วแต่พี่น้องจะคิดเมตตาและสงสารเบิ่งกันดูๆต่อเบิ่งกันโดนๆเบิ่งกันบ่อยๆ นะครับเนาะ
เพิ่งจะเริ่มทำอาทิตย์หนึ่งนะคะ
เพิ่งจะเริ่มทำอาทิตย์สองอาทิตย์
ตามนำแน่เด้อค่ะ
จ้ะฝากในเด้อครับเด้อฝากฝากเบิ่งกันก็ได้หรือว่าคอมเมนต์คอมหยังก็ได้ กดจะติดตามไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละเป็นหมู่เป็นพวกกันย้ำคล้ายเหงา ครับทักเข้ามาเว้ามาจากันได้เด้อแสดงความคิดเห็นหยังก็ได้คอมเมนต์กันมาได้ไม่มีไผว่าหยังดอกจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเพื่อนทุกคนสันตัวเนาะเป็นหมู่เป็นพวกกัน สาวแก่แม่ไม้นะครับหรือว่า
เน้น
คนที่มีคู่ก็ได้เด้อครับเด้อทักทายกันเข้ามาคลายเครียดคลายเหงาเพิ่มเสียงหัวเราะ เพิ่มเสียงเว้าเสียจาเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ได้ภาษากลางก็ได้แล้วแต่ถนัด นะครับเนาะหรือจะหมู่ต่างชาติก็มีเด้อเว้าเรื่องหมู่ต่างชาติให้ฟังบาดนี้พี่น้องเออหมู่หาหกคนพูดเห็นงานอยู่พุ่นเนี่ย ปากีสถานพุ่น พุ่นก็ยูเครนยูเครนพุ่นเป้ยหมู่กูมาโพดแต่ดอก เว้าไปเว้ามาบัดนี้ส่งเงินมาให้มาโพดมาเหลียหมู่ก็ได้จะเป็นดีคักดีแน่พี่น้อง ดีดีหมู่ แต่มีแต่ผู้สาวแต่ที่หมู่ก็ได้บัด เป็นทหารสหรัฐมาซานเพิ่นว่า เพิ่นสิส่งเงินล้านจักวันสามล้านสี่ล้านดอลลาร์มาให้ เพิ่นก็ทักมาเรื่อยๆอยู่ดอก ทักไปทักมาก็มาขอที่อยู่มาขอเบอร์โทร กะใจหนึ่งใจสองอยืนละวะกับผมก็ได้บ่กล้าส่งให้คือสิส่งให้ดีเนาะสนุก ลองว่า เดี๋ยวที่ส่งให้ดอกลาสนุกอีกจักสองสามมื้อสะดวกหาที่อยู่พ่อก่อนสะดวก มาขอสามเทียที่เทียบ่เห็นมาจะบอกเขาเลยแหม
บอกแล้วบ่
บอกแล้ว <laughs> เลยอดกับหมู่ตั้งชาติอะ เอามาบอกให้ฟังซื้อดอกสันว่าเก็บทันไปบอกนิทานให้หมู่ลูกหมู่เต้าฟังไปตันละ